กลับมาพบกับช่วงที่ 2 ของรายการครับ ช่วง Business Matching วันนี้เราจะบอกว่ามีคนดังทำคลิปแชร์เป็นไวรัลใน TikTok เลยนะครับ วันนี้เราจะต้องเชิญเขาเข้ามาพูดคุยในรายการ เพราะว่าคลิปเขาดังมากกับ wording ที่ว่า จะบอกว่าเขาคือชื่อคุณดนัยแดงนาคนะครับ กับคลิปแฉกลลวงโลกออนไลน์นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยชุด
สวัสดีค่ะ
นึกว่าเจ้าอาวาสวัดไหน
ป้า
อ่ะโดนไปเลยอ่ะดอกแรกอ่ะ
เริ่มแล้วหนึ่ง เอาแล้วนะวันนี้ก็จะบอกว่าคลิปของเขาเป็นไวรัลมากๆเคยเห็นเขาตามหน้าโซเชียลมีเดียไหม
เอา เคยเห็นสิฉันเป็น FC เขาเธอ
โอ้ยเก่ง
เมื่อไหร่
โอ้ยเมื่อวันนี้แหละ
เอาแล้ว <laughs> อ่ะ
เขาบอกว่าอะไรปุ๊บ search search search
ยังไง เขาเป็นคนที่ไหนนะ
อ้าวเธอต้องถามว่าที่มาถามอะไรฉันใช่ไหม
ใครจะเป็นคนถามค่ะเอาสักคน
เออ
เราถาม
อาถามมา
ใช่เป็นคนที่ไหนคะ
ถาม
เป็นคนจังหวัดแพร่ค่ะ
โอ้ว่าแล้วผิวดีเอ
จังหวัดแพร่ ทำแพร่ผิวดีผิวดีนี่เป็นเจ้าของแบรนด์แต่วันนี้เราไม่ได้พูดเรื่องนี้ก่อนนะเขาเป็นเจ้าของแบรนด์ทำอาชีพอะไรก่อน
อ เออ
ก็เพิ่งพูดว่าเป็นเจ้าของแบรนด์ยังมาถามว่าทำอาชีพอะไร
ใช่ อ่ะ
เห็นป่ะ
อ่ะพิธีกรงงพิธีกรงงอ่ะ
เริ่มกลัวแล้วเขาบอกว่าเป็นเจ้าของแบรนด์ไงถูกแล้วแต่วันนี้เรามาพูดเรื่องคลิปเขาบอกว่าคุณถูกจ้างมาทำคลิปถูกหรือไม่ถูก
เออ
หมาที่ไหนจะมาจ้างคะ
ทำไมอ่ะ
เป็นไงล่ะ
ทำเพื่อสังคมค่ะ
อุ้ยมี CSR ล้ำ
เอาเลยเอ อ อ่ะเดี๋ยวฉัน
ทำมึงนะฟังเขาด้วยว่าทำยังไง
กดก่อนกดติดตามก่อนกด
ไม่เคยมีใครมาจ้างจ้างไม่ได้เงินซื้อไม่ได้
นี่เป็นไงล่ะแต่ถ้าเบิดไม่มากพอก็
ใช่
มากพอก็ซื้อไม่ได้เรามีอุดมการณ์
เออเลยเธอจะเจอตัวจริงแล้วแบบนี้เออ
เราไปดูคลิปที่บอกว่าเป็นไวรัลทุกคนกระจ่างเนตรมากถ้าเกิดเขาไม่พูดนะ
เออใช่
สุดมากเลยไปดูคลิปกันครับ
อีตอแหล อีแม่ค้าออนไลน์นะครับ คือ ช่วงนี้จะเข้าไปในสิ่งใน TikTok บ่อยนิดนึงนะครับ แล้วก็จะเห็นการโฆษณาที่แบบโอ้โห คือคุณคิดว่าผู้บริโภคโง่ หรือว่าคุณคิดหรือคุณนั่นแหละที่โง่นะครับ อีตอแหลนะครับวันนี้จะมาทดลองให้ดูเลยนะครับ บางคนนะครับ โอ้โหขายอาหารเสริมนะครับอุ้ยบางคนขายสบู่ บางคนขายครีมนะครับ แล้วชอบทำการทดลองเอา ไอโอดีนหรือเบตาดีนนะครับหยดลงในน้ำให้เป็นสีนะฮะ แล้วทีนี้ก็หยดผลิตภัณฑ์ตัวเองลงไปแล้วคนจากสีน้ำตาลเข้มเนี่ยกลายเป็นสีขาวนั่นหมายความว่าผิวเราจะขาวอีตอแหลมึงตอแหลอีแม่ค้าตอแหลนะครับวันนี้จะมาทดลองให้ดูเลยนะครับ มีทั้ง ก่อนอื่นจะพูดก่อนนะครับ ว่าการที่ สารนั้นจะทำให้ไอโอดีนเปลี่ยนสีเป็นสีใสหลักการทางวิทยาศาสตร์เป็นดังนี้มันเป็นกลลวงเป็นปฏิกิริยาเคมีตามธรรมชาติสารอะไรก็ตามที่เป็น antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระ
เดี๋ยวเราจะดูน้องเขานะฮะ โอเคเรามาเข้าคำถามก่อนเขาบอกว่าทำแบบนี้มันเหมือนไปเหยียบตีนผู้ประกอบการเหมือนกันนะ
สามารถ
ก็เหยียบหัวไปเลยสิคะ
โอ้
มันต้องอย่างนี้เพราะ
กู
เหยียบตีน
ว่าอะไร
ที่ไหนอ่ะเออ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอะไรทำไมถึงว่าต้องทำขนาดนี้ด้วยเพราะอะไร
จัดไป
เพราะว่ามัน มีผู้เสียหายเยอะ
เออ
เรานึกถึงคนวงกว้างมากกว่าถ้าคุณไม่อยากให้เราแฉคุณก็ทำดีๆสิก็
เออถูก
ทำเลวทำไมล่ะ
จะบอกว่าช่วงนี้ที่มีกระแสบรรดาบอสต่างๆนี่คุณคือหนึ่งในผู้เสียหายถูกต้องไหม
เออ
ใช่
อืม
โดนยังไงบ้างไหนเล่าสิ
ก็โดนเป็น downline แฟนเราอะไปเรียนมาก่อนเมื่อก่อนก็มีแฟน
อ่า
อืม
เนาะเพราะว่าเราก็สวยไง
อ่า อ่า
เอาก็สวยโอเคค่ะ
อ่าไม่ติดก็สวยก็สวยไม่เถียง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 
เอาสวยสวยสวยเราจะไม่พูด
แฟนก็ไปเรียนไปประชุมไปเข้างาน IE เสร็จปุ๊บแฟน
อ่า
อ่า
ก็เปิด dealer 200,000 กว่า
อ่า
200,000 กว่าเลย
โอ
แล้วก็มาให้เราเนี่ยทำธุรกิจด้วยหวังว่าเราจะผูกมิตรแล้วก็แบบว่าทำครอบครัวแล้วเราจะแบบว่า
้ อ่า
สร้างธุรกิจใหญ่โตเราก็กลายเป็น
อ่า
downline ของเขาสรุปมันทำไม่ได้มันไม่ใช่
อ่า
แล้ว
ที่เขาว่าสั่นมาก็เลยทะเลาะกันก็เลิกกันไปเลยสิคะรออะไรอ่ะ
อ๋อ
เอา
เรียกว่าทำครอบครัวแตกเลยโอ
ก็บ้านแตกไง
้
เขาแฟนเสีย250,000คุณเสียไป
แฟนเสีย200,000เสีย
ความจริง
จะเสียชีวิต
เสียเงินเสียเงิน
เสียเงิน
เสียเงิน
250,000แล้วก็เราเสียไปเท่าไหร่
โอ
25,000
25,000โอ้โหแล้วก็เลิกกั้นเลย
เลิกเลยแล้วนี่
โอ้
บุญ
ไม่ทำ
เรียกว่า
บาป
ต่อแฟนนะทำต่อ
บ้านแตกเลยค่ะ
แฟนทำต่อด้วยตอนนี้แฟนยังอยู่ในระบบอยู่ไหม
ทำต่ออีก2 เดือนเจ๊ง
เอาเออ
อ่า
โอ้มันแปลว่ามันขายไม่ได้จริงๆเหรอหรือยังไง
ก็จะไปขายหมาให้หมาที่ไหนล่ะผลิตภัณฑ์ของเขาอะเราเคยรู้จักไหมไม่มีใครเคยรู้จักก็รู้จักแต่ลูกทีมแม่ทีมอยู่อย่างนั้นแหละ
เออ
อ
ผลิตืภัณฑ์ไปอยู่บ้านของประชาชนคนไหนบ้างอะไม่มี
ม
คุณคิดว่าตอนนี้ผู้เสียหายที่ทักคุณมาหลังบ้านเนี่ยมี
หรอก
อืม
ประมาณถึงแสนมั้งไม่เหมือนแล้วคิดว่าประมวลประมาณน่าจะประมาณ
แสนคนเหรอ
เป็นถึงไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงโอ้แต่ก็ถือว่าแต่เขาบอกว่าข่าวนี้
มันมีหลายสายมันมีของมันมี
เออ
อ๋อ
ของทนายนู่นทนายนี่แล้วก็มีของทนายพรุ่งนี้จะพาผู้
อ่า
อืม
เสียหายพรุ่งนี้วันอังคารพาผู้เสียหายไป แจ้งความอีก
โอ
อ๋อก็มีแล้วก็เป็น
กรมป้กครอง
ก็เรียกได้ว่าเป็นกระบอกเสียงเรียกว่าเป็น public ที่แบบว่าคนไหนที่พูดแล้วไม่ดังนะครับดนัยสามารถพูดให้ดังได้ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาแบบนี้สามารถติดต่อดนัยได้เลยนะครับดนัยจะเล่าเรื่องแต่ว่าเรื่องนั้นบอกไว้ก่อนว่าจะต้องเป็นเรื่องจริงนะครับเกิดผู้เสียหายจริงๆแจ้งความมาแล้วก่อนไหมเราถึงจะตรวจสอบได้หรือว่าเราเล่าทุกเรื่องเลย
อืม ค่ะ ใช่ไม่
เล่าทุกเรื่อง
เล่าทุกเรื่อง
เล่าทุกเรื่องที่เป็นเรื่องจริง
ก็คือเสียหาย
แต่เล่าแบบเตือนภัยนะไม่ได้แบบไม่ได้เล่าแบบจิกกัดอยากให้เขาแบบอันนี้
เออ เออ
แต่จริงๆแต่คลิปของเขานะไปนั่งสังเกตดูนะนั่งส่องเขามาเขาบอกว่าทำคลิปดีจริงๆเขาไปทำให้เรารู้สึกเอ๊ะเพราะว่าอย่างเช่นซองแดงเราก็โด
ใช่ อ่ะจริงอ่ะ
นมาอ่ะเราก็โดน
อ๋อ
ซองแดงแล้วก็ไอ้กล่องสุ่มโทรศัพท์โอ้โหอันนี้ตัวดี
กล่องสุ่ม
อ๋อกล่องลุงสับ
เลยนะ
โดนกันทุก
โดน
โดน
คน
โดน
โดน
ทุกดอก
ทุกคน เนี่ยเราคือ FCTT ไงแต่เราก็โดนแต่เนี้ยเดี๋ยวมันจะมีแบบจะบอกว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะมีเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆเลย
เออ
มีเรื่อยๆเขา
หลายแบรนด์
เออมีหลายแบบ
คนไทยก็ไม่เข็ดหรอกคือ
อืม
คนไทย
คนไทยชอบเสี่ยง
เขาไอ้ ดูที่ไอเขาเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ใครดัง
อ่า
ใคร
เออ
ทำความดีเยอะก็คือพวกนี้ทำมาหลอกลวงทั้งนั้นแหละเดี๋ยวดูใคร
อืม
อ่า
ดังขึ้นมาแล้วถ้าเป็นคนเลวเมื่อไหร่ก็
โดนแน่นอนเตรียมตัวเลย
โดนแน่นอน
อาจจะบอกวันนี้ก็เตรียมตัวไล่เข้ามานะเพราะวันนี้เขาไล่ไปในฮ่องกงก็บอกได้เดี๋ยวเตรียมตัวเข้ามาแต่จะบอกว่าตอนนี้สมมติว่าอยากจะให้เตือนภัยสำหรับคนที่เสพคอนเทนต์แบบนี้แล้วให้รู้สึกเอ๊ะอะสังเกตยังไงว่าคอนเทนต์ของจริงของปลอม
อ่า อ่า
ดูเลยถ้าเป็นคนดีมากเกิน
อ่ะค่ะ
อืม
ไป
อ่า
ช่วยคนมากเกินไปช่วยคนนู้นคนนี้ญาติพี่น้องก็ไม่ใช่อันนั้นให้เอะเลย
เออเออ
อืม
เพราะว่าไม่มีใครทำอะไรเพื่อใครไม่มีใครเอาเงินไปโปรยให้ใครโดยไม่หวังผลตอบแทน
อ่ะ
ก็จริง
คนไม่ใช่เจ้าแม่กวนอิมจะ
อืม
เออ
มาโปรดสัตว์อะไรอยู่ได้ทุกวัน
ค่ะ
สัตว์เป็นรู
โอ้โปรดสัตว์เออโอเคค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็ทำให้พวกเธอตายใจแล้วเพื่อจะหลอกเงินนั่นแหละ
เออ อ่าก็
จำไว้
เออ
จริง
คนดีมากๆจนถึงแบบ
อืม
ไม่มีใครอยากให้ใครได้ดีหรืออยากให้ใครรวยกว่าแม้กระทั่งญาติพี่น้องกันเองหรือแม้กระทั่งแบบ
ก็จริง
ญาติเพื่อนเราเรายังไม่อยากให้รวยกว่าเลย
ก็จริง
ตอนนี้เอาตัวเองให้รอดก่อนนะได้ไปช่วยเหลือคนอื่นใช่ไหมแต่ถามว่าช่วยเหลือคน
ใช่ ใช่
ถูกค่ะ
อื่นจริงๆคุณอาจจะลงภาพได้แต่ว่าอาจจะไม่ต้องโอ้อวดเพราะว่าทุกวันนี้ดนัยคิดว่ามันเป็นการเสริมสร้างวัตถุนิยมนะบ้าแบรนด์เนมต้องมีรถขับหรูต้องเรียนโรงแรมต้องอยู่กับเพื่อนต้องใช้กระเป๋าแบรนด์เนมไปเดินสยามอย่างเงี้ยมันคือวัตถุนิยมไหม
ค่ะ
ใช่มันคือสูตรสำเร็จในการที่จะ
อืม
เป็นสูตรสำเร็จของมิจฉาชีพอ่ะ
อ่าก็คือสังเกต
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ได้
อ๋อเหมือนเฟยเลยมิตรเออ
ยังไง มิตรรัก my friend
อ้าวโอเคมิตรภาพ
ไม่ใช่มิตรภาพไม่ได้มิจฉาชีพนะเราก็บอกสมมติว่านอกจากส่วนนี้แล้วความสำเร็จที่ออกมาแล้วการโอ้อวดแบรนด์เนมต่างๆมีอะไรให้เอ๊ะอีกไหมจุดเอ๊ะ
อ่า
จุดเอ๊ะ
ถ้าเขาอวดสรรพคุณล่ะ
อ่า
สรรพคุณเกินจริงก็ไม่ควรเนาะก็
สรรพคุณเกินจริงก็ไม่ควรแต่ว่าไอ้ผู้บริโภคก็ต้องมีสตินิดนึง
ค่ะ อืม
นี่คุณกำลังจะบอกว่าผู้บริโภคโลภเหรอเห็นตัวเงินก็อยากจะได้ซองแดงอ่ะเขาแบบแจกเงินก็แจกเงินอ่ะเขาก็เห็นต่อหน้าไลฟ์เลยแจกเงินอ่ะก็
เออ แล้วก็เห็นก็โยนโยน
ก็เขาต้องการ
อยากได้
โยนโยนลงก่อน
เงินอยู่แล้วไม่งั้นเขาจะซื้อทำไมล่ะถ้าไม่มีเงินใครจะซื้อ
เออ แล้วใครมันจะมาขาย ถูกต้องแล้วใครเขาจะมาขายขาดทุนถูกไหม
เออ
ใช่
เออ
แต่มันก็ออกมาบอกว่าเนี่ยวันนี้มาขายนะตั้งใจจะแจก FC ทุกคนเลยมาขาดทุนให้เลยแล้วมันบอกแบบนี้ทุกวัน
อืม
ทุกวันใช่
เออขาดทุนทุกวัน
แล้วรวยได้ไงบอกขาดทุนทุกวันแล้วรวยได้ยังไงอ่ะ
ขาดทุนทุกวันไม่ไหนมันมีการประมาณเนี่ยทำไมของดีๆทำไมตีกลับ
<laughs> เอา
มาทำ story ส่งอีก
มันโกหก
เออ
ตอแหล
อ่ะตีเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยได้เป็นจุดเอ๊ะเป็นจุดเอ๊ะที่นายตอยเตือนว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็คือว่าสร้างภาพแน่ๆ
แต่ใดๆทั้งนั้นเนี่ยทุกคนต้องมีสติ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
อืม
สติในการแบบว่าดูว่าเอาไหนของจริงของปลอมแล้วแต่ว่าไม่มีใครมานั่งขายของแพงแล้วราคาถูกหรอกให้ทุกคนเอ๊ะด้วยนะครับแล้วก็เตือนสติตัวเองว่า
ถูก อืม
มันเนี้ยมันคือกลปกติอ่ะคือมันมาจะทุก3ปี5ปีเป็นแบบนี้ pattern เดียวกันเลย
ค่ะ อ่า เออ
อ่ะเรามาพูดถึงกิจการของน้องกันบ้างเขาบอกว่าขายแบบไม่ขายบางวันก็ขายไม่ได้ทำคอนเทนต์ไลฟ์สดนะแต่ขายบ้าง
ใช่ขายแบบไม่ขายเออ
น้องขายอะไรครับ
ในขายครีมมีทั้งเซรั่มแล้วก็มีทั้งครีมมีครีมกันแดดมีกลูต้า
อ่ะ ครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวขึ้นภาพนี่คือตัวเซรั่มเซตผิวมัน
ตัวเซรั่ม
เซรั่ม
เซรั่มจะมี2เซตก็จะเป็นเซตสำหรับผิวแห้งกับผิวผสมแล้วก็ผิวมัน ผิวแห้งกับ ผิวระคายเคืองง่ายแล้วก็ผิวมันผิวผสมแยกกันตามสภาพผิวเลย
แยกกันอุ้ยราคาดีนะ1,350เองแล้วก็ได้2ชิ้นเนาะอันนี้คือตัวอะไรเอ่ย
อันนี้กันแดด
กันแดดอุ้ยราคาดูเหมือนของนำเข้าเหมือนกันเนาะ
ครับ
อันนี้ของเราการันตีว่าของแท้แน่นอนขายมานานแล้ว
ของแท้แน่นอน
ค่ะ
แล้วสารสกัดดีด้วย
สารสกัดดีคิดสูตรเอง
อืม
วันนี้ดนัยก็มาให้ความรู้เราในเรื่องของการแบบว่าจะเสพสื่อคอนเทนต์ต่างๆก็ให้มีสติในเรื่องของการใช้ชีวิตให้มีสติในเรื่องของการเสพสื่อด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องดนัยด้วยนะครับ
ใช่ อ่า ค่ะ ให้ ได้ค่ะ
ขอบคุณน้องดนัยแดงนาค
ให้ ให้คุณน้องดนัยฝากช่องทางการติดต่อที่จะซื้อครีมอยากได้ครีมของน้อง
ช่องทางการติดต่อนิดนึงแล้วกัน
ช่องทางการติดต่อไปที่ TikTok เลยนะฮะดนัย6990 ภาษาอังกฤษนะฮะเข้าไปติดตามกันได้เลยใครอยากซื้ออะไรก็ไปหาซื้อเอาเองในช่องนั่นแหละ
ชอบตรงเนี้ยหาซื้อเอาเอง
ไม่ต้องทักไปเยอะนะทักแต่มีสาระเพราะเขาไม่ได้ด่าตลอดเวลาเขาเหนื่อย
เหนื่
เราต้องไปเล่า
<laughs>
อย
คอนเทนต์นะครับฝากไว้ด้วย
โอเคค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณช่วงนี้นะครับกับช่วงของ Business Matching แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เดียว